ย ตุ้ยๆมาเล่นด้วยวันนี้ เกิดอะไรขึ้น
จ้า สวัสดีจ้า
คือบ่ขี่เข้ามา
บอไปแล้ว
เอ้า
คือดูคือมันแท้เนี่ย
ดูมันนี่ซะ
โอ้ มาแต่ไสมาหน่อยนั่น
เอามาเมื่อวานนี่เอามาแต่ในหัวค่ำ
มาแต่ไส เอามาแต่ไสอยู่ในโรงพยาบาลมันออกลูก
อืมเขาเขาจะออกลูกไปเอานำเขา
มันเลี้ยงแท้มานะ
อุ๊ยยังบ่ได้อาบน้ำให้อยู่นี่อาบแต่เมื่อวานนี่
มาพันดีบ่
พันธุ์เตี้ยๆแล้วบ่ได้ไปไสบ่ไปจอดตากแดดไว้หยังรถน่ะ
ไปอยู่
สิไปทางใด
จักไปหาปั้นเต่าดูสิไปไสไปหาน้ำออกไปเสียมาปั้นเต่าจังเขาไปปะ
ไม่รู้ปั่นเต่าบ่คือว่าไปฝากของแต่เช้า
ไปฝากของใส่
เอ้าคือว่าเอาของไปฝาก
ให้เรา
เอ้าเห็นเจซีลงคลิป
จากแล้วหมดอ่ะ
คลิปเมื่อวานนี่บ่
จากแล้วไปจักครับ
เอ้า
อ่าเข้าไปนั่งอยู่เฮือนน่ะเด้
อืมจักสิไปทางใดมื้อนี้เราก็บ่จักทางไปก็เลยนอนเล่นอยู่กับหมาน้อย
ลงป้าเล่นอยู่พุ่นเลย
ไปปั่นเต่าบ่
อืม
อืม
ปั้นเต่า
เดี๋ยวนี้ไปอาบน้ำแล้วก็สิเอาลงไปปะไว้ไว้นำอั่น
ชวนเขาไปหา
อานิว
สิพาไปเสียหากินกุ้งอยู่ว่าคันบ่ได้ปั้นเต่าเขาบอกกับเขา
บ่เพิ่นบ่ได้เมือแล้วเดะเนาะ
อืม
นี่ก็สิอาบน้ำให้แล้วแล้วก็สิลงไปฝากไว้นำเขาเจ้า
ทำอยู่ไส
เรือนอาเนา
มันอยู่ผู้เดียวแล้วเนี่ย
บ่มันมีหมู่อยู่หั้นน่ะ
เออ
หมาอานิวก็มีตัวหนึ่งสิปล่อยไว้หั้นแหละ
ไปกินข้าวยัง
กินข้าวผัด
กินอยู่นี่บ่
ผัด เออเฮ็ดข้าวผัดกินอยู่นี่
มันอันนั้นถ้าสิมาแพ้บุญใด
หึ แพ้บุญบ่
มือของไม้แปดคำนี่สิแจกเอ้ย
ไม้แปดค่ำวันที่เท่าใด
วันที่เศร้าบ่
วันที่ซาวโดยโดย
สิแจกเอื้อยซะให้มันแล้วได้ยินว่าพี่เคยเพิ่นสิไปกรุงเทพเฮ็ดบุญแล้ว
เออ อุ๊ย วันที่ซาวเนาะ โดยโดยเราก็สิได้ลงไป
และ
ฮะ
ครับลงแต่มือเฮ็ดนำกับพุ่นไปแล้ว
ลงแต่สิบเก้า
อืมซีก็ซีก็ยังสิลงอยู่
อืม
ลงไปเล่นนี่แหละเฮ้ยเฮ็ดหยัง
เออสิลงไป
มีหยังกินกันกินแต่บ่มีก็จ้ำปลาแดกแปะๆกินเลย
ลงไป <laughs> ลงไปช่วยเวียกช่วยงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
จ้าหาทุกคนนี่แหละ
ล้างพงล้างผัก
มีหยังกินก็กินบ่มีจ้ำปลาแดกกิน
จ้า พู้นเลย
จ้าไปหาสิเมื่อไรไดเอออยากได้รถแน่
โดย ไป
หากว่าว่าไปแต่ว่าข้าวเดียวบอกเขาตั้งแต่เจ็ดโมงถ้าป่านนี้
<laughs> ไป
ไป
จ้า
ฉันบ่มีเวียกก็ลงไปเล่น
โดย
เออ
สิไปหาอาบน้ำอาบในให้ลูกให้เจ้าของก่อน
คันบ่ไปหาปั้นเต่าก็สิชวนกันไปหากินกุ้งกินปลากันยังวะจักสิได้บ่ได้หักไปเว้าไป
อืม
บ่อึดแต่อยากหยังว่าบอกบ่เสี่ยวบ่เสี่ยวว่าบ้านแม่เสี่ยวบ่อึดแต่อยากคันไปแล้วว่าบ่อึดแต่อยาก
<laughs> บ่อึดตายอยากอันนี้ก็หว่านดอกไม้ไว้
อืม
อันนี้ก็พอได้เก็บ
อืมเฮ็ดรถกูมัน
อืม จักมันในไส
มันแต่ว่านี่ยังก็เฮ็ดยังก็เฮ็ดอันนี้จะโอ้ยเต่าก็ยังบ่ทันได้ไปกี่ค่าได้บ่ก็ได้
โย่ เจ้าของเฮ็ดเตาก็ได้เตา อันเราปลูกผักปลูกดอกไม้ก็ได้ดอกไม้
โอ้ยจนท่านะบ่สิสิมีดังพูดจะได้เฮ็ดนะครับปานนั้นก็ยังสิบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดแจกผู้นั้นแจกผู้นี้เฮ้ย
ไปกลับบ้านแล้วได
โดย
สิ
เดี๋ยวสิลงไปนำหลัง
คันบ่มีเวียกก็ไปหารอเล่นเออ
อำมาลาเพิ่นไปเอาเท้ามื้อน่ะ
จ้า
นี่หลังน้องนี่
กลับบ้านแล้วนะจ๊ะค่อยลงไปน้ำหลังจ้า
จ้า อันอยากละมา
ดูแลมือใหม่ก็จังสิมากินข้าวนะอยากก็สิมากินอยู่นี่แหละสิบ่ไปกินอยู่บ่องอื่น
จ้า <laughs>
เอามาลาบกินอยู่นี่ละ
จ้า
ท่านว่างสิไปหางมหอยจะมาลาบกิน
ไปหาขัวหอยติล่ะ
เออ
หากว่าบ่อึดตายอยากหอยก็ได้
เออบ่อึดแต่อยากคันไปนะบ่อึดแต่อยากมีเบิดพอเสียวคันมันไปเสียวอึดแต่อยากขับไปก็ได้กินอยู่พอเสียวอะ
<laughs>
ไปเอาเบิกก่อนคันมีได้เวจังลงไป
โอเค โดยโดยโดย
เอา ลงมามีไอ้เจี๊ยบขาแป้งแต่งตัวท่าบอกคันมีได้รถกับท่าสิไปเอาแหละ
อืม
บัดคำสิพามันรถโดยสารไปรอเนี่ยเจียวัดวะแล้วเพิ่นว่ากูมีรถแล้ว
อืม <laughs> โอเค
เพิ่นแค่พาเอารถโดยสาร
โดยโดยเดี๋ยวสิอาบน้ำเดี๋ยวสิไปนำหลัง
จ้า
ไปแล้วพี่น้อง ตุ้ยๆมาแว่บอก อ่า แจกเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็สิลงไปช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นตั้งแต่วันที่สิบเก้าพู้นล่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปหาอาบนงอาบน้ำก่อน เอาลูกไปอาบน้ำนำก่อน แหน่ลูกก็นอนหลับซึมๆอยู่ <laughs> อิง ไปอาบน้ำ ขี้เกียจเด้อเจ้านี่ ฮะ เบิ่ง เบิ่งเพิ่นไปเล่นนะ อันน่ะ เขาเอิ้นหยังเกาะ หมากแปบบ่ พู้นแหล้ว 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 ไปอาบน้ำไป จั่งลงอยู่กับอานิวเนาะ อุ๋งอิ๋ง บ่แม่นอั่น อั่น <laughs> มีอั่นพี่คนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ว่า ชื่ออุ๋งอิ๋งเพิ่นว่า คล้ายๆกับไอ้อันนั้นเลยเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่านี่ก็เป็นอุ๋งอิ๋งเฉยๆ ก็ชื่อคล้ายๆกับอุ๋งอิ๋งอั่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงอะนะพี่น้องเอ้ย บ่าวน้ำเพิ่นมัก มักอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยใส่ชื่อให้อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง ไปอาบน้ำ เธอ ตายสิมานอนขี้เซาแท้บาดนี้ ไปอาบน้ำก่อนปะลูก โอ้ ตายแล้ว ไปอาบน้ำให้น้องหมาก่อนพี่น้อง แสบไปอาบน้ำแล้วนะคะ ใช้อันนี้อ่ะเป็นของเด็ก เขาเรียกอะไรนะ Baby Oil เป็นของเด็กอ่ะ เด็กแรกเกิดอะไรประมาณนี้ อุ๋งอิงก็จะอาบน้ำแล้วค่ะ นี่มา เอ้ยเฉยอีกแหละ ชอบใช่ไหม นี่มานี่มานี่ เย็น บ่ได้มีว่าท่านได้ไปหาซื้อครีมอ่ะ ของน้องหมาโดยตรง อืม ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น หนาวแล้วเหรอหนาวแล้วเหรอโอ้ยทำไมหนาวเร็วจังเลย มันก็บ่เป็นพองเนาะ หนาวแล้วหนาวแล้วหนาวแล้ว ใจเย็นใจเย็น บ่มันบ่เป็นฟอง เบิดแหละ อันนี้ไหม เออ อาบน้ำก่อนค่ะ อยู่แต่กับหมานี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่เขาก็ลงมา เอาเอา เอาเอาพอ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  เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละมา ตายลูกขนาวบัด รีบเช็ดรีบไปตากแดดป่ะ ป่ะ ลูกไปตากแดดก็พี่น้อง ตายขนาว ตากแดดตากแดด เช็ดให้แห้งก่อน อุ้งอิงหนาวแล้วค่ะ เออเดี๋ยวเช็ดหูให้มา เช็ดหูเช็ดตัวมา บ่มีไดร์เป่าให้เด้อนี่เด้อ เด้อ หอมจังเลย เด็กดื้อ เด็กดื้อ เรื่องหมักแปบนี่เต็มไปเลยนี่ ลงมาเช็ดให้ เช็ดก้นเช็ดรอยให้นี่ เออ ชิดชิดชิดลูก เออ นั่นแหละ ลูกขนาว ลูกขนาว หมุนเขาไวๆ เบิ้ง โอ้หมักแบบหลายทะลุ มานี่มามานี่ พวกนี้ไปเล่นเล่นอยู่อัน อยู่อันหน้าบ้าน เล่นเล่นกระด้องกระด้องพื้นอย่าง ไม่มีหวีนะลูกนะ หวีบ่เอื้อก็มีอันเดียว คนเขาก็บ่ฟูดอกเนาะ ถ้าเราบ่ เป่าก็ได้ เดี๋ยวแห้งก็ฟูเองเนาะ ตากแดดก็ยังชั่ว ยายตุ้ยเพิ่นมาแว่นบอกอันนี้พี่น้องเอ้ย อัน หยังแจกเอื้อยเพิ่น ให้บ่เอื้อลงไปซอยเวียกซอยงานแหน่เนาะ ช่วยทำนู่นทำนั่นทำนี่ล้างพงล้างผัก เออลงไปตั้งแต่วันที่สิบเก้านะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ก็สิลงไปอยู่พี่น้องเพราะว่า นางมาชวนลงไปโอบเต่าคันบ่โอบเต่าก็สิไปอั่น กินกุ้งกินหยังอยู่อั่นห้วยนางว่า พังเบิ่งนั่นล่ะนางสิว่าแนวใด สิโอบเต่าต่อหรือว่าสิไปห้วยนะฮะ ลงบ้านตุ้ยตรุย อุ๋งอิงแต่ไม่ได้อุ๋งอิงไม่ได้ไปด้วย เนาะ อุ๋งอิงจะไปด้วยไหมเนี่ย อาบน้ำแล้วก็ขาวจุนพูนอยู่ โอ้ย สิเป็นลมก่อนได้นี่ ไปหาแนวมาหวีให้นางก่อน เบิ่งหวี หวีน้อยหน่อย อันนี้ เออ มา นี่มันก็ดีกว่าไม่มีหวีนะลูก อันนี้คือเกล็ดบาท เกล็ดบาทหรือเกล็ดอะไร อันนี้มา จะหวีหมากแปบออกให้นี่ ได้แล้วล่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋ง เนี่ย อาบน้ำหอมจังเลยพี่น้อง อาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตากแดดให้ขนฟูๆนะฮะ โอเคพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้กะ เปิดสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันพี่น้อง อาบน้ำให้น้องหมาแล้วก็จะลงไปบ้านตุ้ยตุ้ยครับ โอเค ไปสู่ทุกคนคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วอุ้งอิง อุ้งอิง ดูความดื้อนะ ให้ดูความดื้อ ความดื้อของนาง ตากแดดนั่นแหละ เออ อยู่นั่นแหละ นะ น่ะ น่ะ ความซน ความมึน หันหน้าขึ้นมา ขนก็ยังบ่ฟูดี ยัง ยังอยากเปียกอยู่จักหน่อย ตากแดดนั่นแหละ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว ยังไม่รู้เรื่องนะฮะ <laughs> แล้ว